ถ้าถามว่าผมหยิกหย่อยหย่อยเลยตัดบ๊อบได้ไหม อยู่ร้านอะ ช่างตัดได้อยู่แล้วค่ะ แต่ มีข้อแม้นะ ตัดผมบ๊อบแล้วถ้าอยากให้สวย ต้องเซ็ตเซ็ตคืออะไรเซ็ตคือการไดร์ผมการหนีบ ทำให้มันเข้าทรงทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างค่ะ แต่ถ้าเราตัดไปแล้วแล้วเราเป็นคนผมหยิก เราไม่เซ็ตไม่ทำอะไรเลยมันก็จะเป็นผมที่มันฟูฟ่องเป็นหัวสิงโตถามว่ามันจะดูรู้ไหมว่ามันเป็นบ๊อบเทหรือบ๊อบเท้าก็คือดูไม่ออกค่ะต่อให้ไปบอกใครก็บอกเธอฉันตัดบ๊อบเทมาเธอฉันตัดผมบ๊อบมาเพื่อนก็จะบอกว่า ทรงอะไรกูเห็นแต่แบบทรงผมฟูๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะบอกว่า คนผมหยิก นะคะหยิกแบบหย่อยๆเลยอะ ตัดบ๊อบเทตัดบ๊อบเท่าได้ไหมตัดได้ แต่เวลาเราสระผมทุกครั้งเราจะต้องไดร์ผมเราจะต้องหนีบผมเพื่ออะไรเพื่อให้ผมมาเรียงเส้นเพื่อให้มันดูออกว่าฉันตัดผมทรงอะไรมาแต่ถ้าชีวิตประจำวันของเราเราไม่เซ็ตอะไรเลยมันก็คือเป็นสภาพผมหยิกของเราสุดท้ายเราทำอะไร มัดผมค่ะ มัดเพราะอะไรเพราะเรารับไม่ได้กับการที่ผมเรามันหยิกมันฟูมันหย่อยมันพองเป็นหัวสิงโต ทางแก้อีกทางหนึ่งสำหรับใครที่อยากเป็นผมบ๊อบสวยตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องหนีบไม่ต้องไดร์ก็คือที่แก้ได้จริงๆจังๆเลยก็คือการยืดผม ยืดผมด้วยยายืดเพื่อไปเปลี่ยนโครงสร้างของผมหยิกของเราให้มันเป็นผมที่ตรงขึ้นแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหนีบผมไม่ต้องมานั่งไดร์ผม นั่นแหละคือการแก้ปัญหาสำหรับคนผมหยิกหยักโศกหยิกย่อยๆเลยนะถ้าอยากให้เป็นผมที่แบบเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างก็คือต้องยืดค่ะ ไม่ว่าคุณจะยืดตรงยืดวอลลุ่มยืดปลายงุ้มอะไรก็ตามแล้วแต่ที่คุณเรียกหรือว่าแล้วแต่ที่ช่างเรียก มันคือยายืดที่จะไปเปลี่ยนโครงสร้างผมหยิกของเราให้มันยืดตรงให้มันคลายความหยิกให้มันตรงมา ตะกี้สายเข้านะคะก็จะบอกว่าเวลายืดมันไม่ใช่ว่ายืดครั้งเดียวแล้วจบนะมันต้องยืดตลอดค่ะ อาจจะปีหนึ่งยืดครั้งหนึ่งถ้าคนผมยาวช้าหรือถ้าใครผมยาวเร็วก็ประมาณ6เดือนถึง7เดือนยืดครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะผมเราอ่ะมันยาวมาจากโคนผมไม่ใช่ยาวมาจากปลายผมพอโคนผมเรายาวมาสภาพโคนผมเราก็คือเป็นผมหยิกตั้งแต่เกิดของเรานั่นแหละค่ะโผล่มาคราวนี้มันก็จะมี สองแบบ ปลายตรงโคนหยิกโคนก็จะฟูแล้วเราทำใจได้ไหมที่จะไม่ยืด มันก็จะแปลกๆเพราะว่าจะมี2เลเวลโคนหยิกปลายตรงเอ๊ะโคนมันหยิกปลายตรง ผมไม่ได้มันแปลกมันต้องมีคนทัก แล้วเราทำไงเราก็ต้องยืดอีกค่ะ บางร้านก็รับยืดแค่โคนผมแต่บางร้านไม่รับยืดแค่โคนผมนะยืดทั้งหัวแต่การยืดโคนผมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นราคายืดโคนผมที่ราคาถูกนะคะ ยืดโคนผมก็จริงแต่ก็คือคิดราคาปกติตามความยาวของระดับผมไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ก็ว่าไปเพราะอะไรต่อให้คุณยืดแค่โคนผมเวลาในการใช้ยืดมันก็คือเวลาเท่ากันกับการทำทั้งหัวเพราะอะไร ลงยายืดแค่โคนก็จริงแต่เวลาร้านทำร้านใส่ตัวบำรุงที่ปลายผมร้านใส่อาหารผมมันก็ลงที่ปลายผมเวลาล้างผมเวลาไดร์ผมเวลาเป่าผมมันก็เป่าทั้งเส้นค่ะมันไม่ได้เป่าแค่โคนผมแล้วจะทำงานได้ มันก็คือทำทั้งหัว เขาถึงไม่คิดราคายืดแค่โคนผมแต่จะบอกว่ายืดแค่โคนผมยืดได้แต่คิดราคาเต็มตามไซส์ยาวความยาวของเส้นผมนั่นเองมันไม่มีใครคิดราคายืดโคนผมราคาถูกค่ะเพราะว่าต่อให้คุณยืดแค่โคนผมมันก็ใช้เวลาเท่ากับการยืดทั้งหัวนี่แหละ แต่ข้อดีคือการ แต่ข้อดีของการยืดแค่โคนผมคืออะไรปลายผมจะไม่บอบช้ำแต่ถ้าเราลงยายืดทั้งหัวปลายผมมันก็จะบอบช้ำเพราะอะไรเพราะมันจะเป็นการโดนเคมีซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆวนไปวนมา เคยยืดปลายผมไปแล้วก็โดนยายืดไปอีกบางคนทำสีก็โดนเคมีเข้าไปอีกอะไรประมาณนี้ปลายผมก็คือจะบอบช้ำแล้วก็อ่อนแอบางคนอาจจะแบบกรอบอาจจะแบบผมแห้งอาจจะแบบผมแตกปลายอะไรประมาณนี้ก็ต้องเล็มปลายผมกันไป ข้อดีของการยืดแค่โคนผมคือถนอมเส้นผมแต่ก็ต้องบำรุงปลายผมด้วย ถ้ายืดทั้งหัวยืดได้แต่ก็เสี่ยงกับปลายผมที่จะบอบช้ำเพราะโดนเคมีซ้ำๆซากๆแต่อย่าหวังว่าคุณจะเจอราคายืดโคนผมในราคาถูกเพราะมันไม่มีค่ะเพราะใช้เวลายืดเท่ากันเสียเวลาเท่ากันแค่นั้นเองแค่ประหยัดยายืดนิดนึงแค่นั้นแต่เวลาในการทำงานเท่ากันค่ะ ช่างเขาคิดเวลาทำงานค่ะว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ อย่าประหยัดค่ะอย่าคิดว่าเสียดายแค่แบบโอ้ยืดแค่โคนผมเองยืดโคนผมมันไม่ใช่งานง่ายนะมันคืองานยากเพราะจะป้ายครีมยังไงไม่ให้ไปบอบช้ำกับ ผมที่มันยืดไปแล้วจะเป็นการเซฟยังไงไม่ให้ผมมันขาดยืดยังไงไม่ให้โคนหักอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่แบบยิบย่อยที่ลูกค้าอาจจะคิดไม่ถึงแต่ช่างต้องระวังในการทำงาน แล้วอย่ามองว่ายืดโคนเป็นอะไรที่ง่ายหรือว่าน่าจะราคาถูกไม่ถูกค่ะ ยืดผมคิดราคาตามความยาวของเส้นผม ความยาวของเส้นผมวัดตรงไหนวัดจากตรงไหน ด้านหลังค่ะ ไม่ใช่ว่าเอาผมด้านหลัง โยกมาข้างหน้าค่ะ ความยาวของผมคือด้านหลังค่ะ ไม่ต้องก้มหน้าให้ผมมันสั้นขึ้นนะคะ หน้าตรงค่ะ เหมือนเวลามึงวัดส่วนสูงค่ะ ความยาวของเส้นผมเกินเสื้อในไหม พอดีเสื้อในหรือแค่บ่านะเขาวัดด้านหลังค่ะ ไม่ใช่โยกมาด้านหน้า แล้วบอกว่าผมสั้นแค่นี้เอง ไม่ใช่ค่ะ เขาวัดด้านหลังค่ะ มึงไม่ต้องพยายามก้มหน้าลงค่ะ มึงเงยหน้าค่ะ ผมได้ยาวขึ้นค่ะ ช่างจะได้ตังค์อีกค่ะ นะ นั่นแหละบอกไว้ ถ้าอยากให้แบบผมตรงสวยตลอดกาลก็ไปยืดผม แต่ชีวิตจริงไม่ค่อยได้ปล่อยผม มัดอย่างเดียวก็ไม่ต้องไปยืด เวลาวันไหนอยากสวยไปเจอเพื่อน ไปนัดบอร์ดนัดเดท ไปเจอผู้ชาย หรืออะไรไปกินข้าวกับครอบครัว ก็มาไดผมมาหนีบผมเป็นการสวยชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้ แบบนั้นก็ได้ เพราะว่าเราเข้าใจนะ เพราะว่าคนผมหยิก ใช้ชีวิตลำบากมาก ยากมาก ถ้าทำเองไม่ได้ก็ต้องพึ่งร้านให้ร้านทำให้ แต่ถ้าใครชำนาญในการทำเองก็สระไดเอง หนีบเอง ม้วนเองอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าคนไหนความสามารถไม่เก่งกูก็ต้องพึ่งร้าน แล้วบางคนอ่ะ ผมหยิกเยอะๆอ่ะหนีบเองบางทีโดนหนังหัวโดนหูบ้าง โอ้ร้อนสะดุ้งมีนะคะ เข้าร้านค่ะ บางร้านเขาทำดี ยาสระผมดี บำรุงให้เต็ม ผมนิ่ม มีตัวกันความร้อนให้ มีอาหารผมให้ ผมเราก็ไม่เสีย บางร้านหนีบผม หนีบแช่ ปลายผมแห้งก็มี บางร้านหนีบผมเป็นไม่แช่ตัวหนีบ ปลายผมก็ไม่แห้ง ไม่พันกัน บางร้านอัดบำรุงให้เต็มที่ ผมก็สุขภาพดีผมเงา ก็เลือกร้านที่มันใส่ใจในการทำงาน เลือกร้านที่มันแบบ มีผลิตภัณฑ์ดีๆ เลือกร้านที่เราพอใจ นะ เพราะว่าร้านแต่ละร้านไม่เหมือนกัน ใช้ผลิตภัณฑ์ไม่เหมือนกัน ราคาไม่เท่ากัน ฝีมือไม่เหมือนกัน นั่นแหละ เลือกร้านที่เราพอใจ อย่าไปบอกอุ้ยร้านนู้นทำเท่านี้ อุ้ยร้านนี้ทำเท่านี้ ถ้าคุณพอใจในราคานั้นคุณไปร้านนั้น ถ้าคุณไม่พอใจที่จะจ่ายในราคานี้ก็ไม่ต้องไปร้านเขา เราก็ไปในราคาที่เราพอใจจ่าย แต่ก็ต้องยอมรับสภาพว่าราคานี้เขาก็ทำให้ได้เท่านี้ เขาก็ไม่ได้อัดตัวบำรุงอะไรให้คุณนะ แต่ถ้าคุณยอมจ่ายนิดนึงร้านอัดตัวบำรุงให้ใส่นู่นใส่นี่ให้ ออกมาผมเงาผมไม่เสีย เฮ้ยเข้าสังเกตง่ายๆค่ะ เข้าร้านไหน แล้วเวลาเราออกมาผมนิ่ม ผมสวยทำบ่อยๆ ผมก็ไม่แห้ง ปลายผมไม่แตกปลาย คือร้านนั้นเขาใส่ใจในการทำงาน แต่ถ้าเราเข้าร้านไหนบ่อยๆ แล้วทำกับเขาไดหนีบบ่อยๆ แล้วปลายผมฉันแห้งเหลือเกิน ปลายผมฉันช็อตเหลือเกิน ปลายผมฉันขาด ร้านนั้นอาจจะแบบว่าใส่ตัวบำรุงไม่ถึงทำงานตอนผมเราเปียกแล้วก็หนีบอะไรก็มีอะไรก็ว่าไป มันจะมีอะไรยิบย่อยที่บางทีตัวลูกค้าเองไม่รู้หรอก